ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับประเด็นที่น่าสนใจกันนะครับกับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วละครับสวัสดีครับอาจารย์หลักแก้วครับ
ครับสวัสดีครับคุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับก็เป็นประจำนะครับที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกับอาจารย์หลักแก้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยท่านก็มีเรื่องราวต่างๆที่ชวนคิดนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยได้นำมาใช้นำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้อาจารย์ก็จะนำเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นนิทานมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวดีๆให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับอาจารย์ครับ
นิทานพวกนี้มันเป็นนิทานบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะ
ครับ
บางเรื่องก็เป็นนิทานแต่ว่ามันก็มีข้อคิดทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับให้กำลังใจ
อืม
เคยเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งพลังแห่งความศรัทธา
ครับอืม
ศรัทธาฝรั่งกับศรัทธาศาสนาพุทธไม่ค่อยเหมือนกันนะ
<chuckles> ครับ
ศาสนาพุทธนี่ต้องเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าเชื่อในกฎแห่งกรรม
อืม
ใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยแต่จะมาช้ามาเร็วบางคนไม่เชื่อกฎแห่งกรรมดูดิเนี่ยทำชั่วแต่ได้ดีได้เป็นนู่นเป็นนี่แต่จริงๆเรายังไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมที่แท้จริงกฎแห่งกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแต่ว่ามันจะช้าหรือเร็วเท่านั้นแหละ
อืม ครับ ครับ
เพราะว่ามันเหมือนศรีชัยขึ้นไปบนตึกกองบัญชาการทหารสูงสุดชั้นบนสุดเลย
ครับ
ทิ้งหินมาก้อนหนึ่งแต่ทิ้งสำลีมามันก็ตกถึงดินไม่พร้อมกันแหละจริงป่ะ
อืมใช่ครับ
ใครกำหนักก็ไปเร็วไงอย่างเทวทัตที่สู้พระเจ้าไปเร็วก็โดนแผ่นดินสูบไปนางจินจามานวิกาไปต่อว่าพระพุทธเจ้าต่อหน้าต่อตาก็โดนแผ่นดินสูบไปใช่ไหม
อืม อืมครับ
อันนี้พวกเรียกกรรมหนัก
อืม
แล้วกรรมมาตัดรอนอะไรพวกนี้กรรมมันมีเรื่องราวเยอะแยะ
ครับ
ทีนี้ศรัทธาในทางตะวันตกเนี่ยเขาจะเป็นพลังศรัทธาแล้วก็เกิดความเชื่อมีความมุ่งมั่นกันมีแรงฮึดอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ไอ้คนธรรมดายกรถไม่ได้ใช่ไหม
อาใช่ครับ
แต่แม่คนหนึ่งไปกับลูกแล้วก็รถมันเสียไง
อืม
แล้วก็แผ่นดินมันยุบไปอ่ะลูกก็โดนรถทับต่อหน้าต่อตาแม่ยังยกท้ายรถได้หน่อยหนึ่งเลยอายุ
อืม อืม
80-90เลยนะ
ครับ
ลูกก็คลานออกมาได้นะเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่ลงหน้าหนังสือพิมพ์ในอเมริกา
ครับ
นานแล้วทีนี้วันนี้เขาหายวัณโรคได้อย่างไร
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น พ่อเขาอยู่เมืองเพิร์ธที่ออสเตรเลีย
อือฮึ
แต่ลูกก็อยู่อเมริกา
ครับ
ทีนี้เขาเป็นวัณโรคก็ใกล้จะอวสานแล้ว
ครับ
ทีนี้ลูกไม่รู้จะทำไง
อืม
นี่ก็จำไว้นะมันก็เป็นข้อคิดอันหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ว่าบางทีโกหกนี่มันไม่ดีใช่ไหม
ครับใช่
ผิดศีลข้อ4ใช่ไหม
ครับ
แต่นี่ถ้าศรีชัยสมมติมีคุณพ่อคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งหมอบอกเป็นมะเร็งแต่เขาไม่บอกคนป่วยไงเขาบอกเราไง
อืมอืมครับ
ศรีชัยบอกไม่ได้ผมโกหกไม่ได้ก็ไปบอกแม่แม่หมอบอกแม่เป็นมะเร็งแม่ตายเลยไหม
อืมครับใจมันไปนะครับ
โกหกได้ไหมได้อันเนี้ยเพราะว่าเจตนาเราบริสุทธิ์เนี่ยอยากให้แม่รอดอยากให้แม่ตายก็บอกแม่เป็นมะเร็งก็จบกัน
อืม ครับ <chuckles> ครับ
บอกว่าแม่หมอบอกไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านใช่ไหมโกหกแต่ว่าดีไหมดี
ครับ ดีนะครับอืม
เหมือนกันงานเนี้ยอันนี้เขานับถือศาสนาคริสต์ไงครอบครัวเนี้ย
ครับ ครับ
อันนี้ลูกเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงก็เห็นแถวบ้านเนี่ยเขาจะมีเศษไม้อยู่มันหล่น เขาก็เอาเศษไม้พวกนี้มาทำเป็นรูปกางเขน
อืม ครับ
แล้วก็ไปให้จิเบอรี่เขาทำเป็นห่วงทำอะไรต่ออะไรอย่างดีเลย
อืม
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปที่เมืองเพิร์ธ
ครับ
ก็ไปแล้วก็บอกพ่อเนี่ยมาเร็วๆเนี่ยสาธุคุณรูปหนึ่งเนี่ยท่านขุดพบหลุมศพพระเยซูแล้วก็ได้ไม้มานิดนึงแล้วก็เสียไป500 เหรียญเนี่ย
อืม
เอามาทำเป็นไม้กางเขนเนี่ยให้พ่อเอาทับไปหน้าอกเลยนึกถึงพระเยซูเจ้าอยู่ตลอดเวลาพ่อก็จะหายป่วย
อืม ครับ
พ่อก็ไหนๆก็ตายแล้วก็เอาทับไปทางอกด้านซ้ายแล้วก็สวดแล้วก็คิดถึงพระเยซูเชื่อไหมพ่อก็หายวัณโรคนะ
ครับ อืมครับ
หายเลยนะอันนี้นี่เป็นนิทานที่ฝรั่งเขาเล่าเจอในเอกสารนะ
ครับอืม
หายเลยอ่ะศรีชัยว่าหายเพราะอะไรอ่ะ
กำลังใจดีนะครับอาจารย์
กำลังใจเอากำมวลเหมือนศรีชัยเคยหดหู่ไหมล่ะ
อืม ครับ
สอบไม่ได้สองขั้นไม่ได้ตำแหน่งหดหู่มีใครมาปลอบประโลมให้กำลังใจเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยังมีตำแหน่งว่าอะไรเนี่ยให้กำลังใจอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับ
พอมีกำลังใจปุ๊บมันก็ฮึดสู้ไงใช่ไหม
อื มใช่ครับ
เอาง่ายๆคนเจ็บคนป่วยเคยดูหนังแม่นาคพระโขนงไหมล่ะสมัยก่อน
ครับอาจารย์
อาจารย์ดูมาตั้งแต่เวอร์ชั่นปียารุ่งเรืองสมัยก่อนเนี่ย
อืม <chuckles> ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ทำไมมันเดินกระย่องกระยังพอเจอผีแม่นาคไปวิ่งกันหูดับตับไหม้เลยใช่ไหม
<chuckles> ครับ
เอาง่ายๆเนี่ยเราดูคดีเด็ดไหมล่ะเคยดูไหมล่ะที่เล่นไฮโลโปถั่ว
อ๋อ ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เดินขย่องกระแย่งพอบอกตำรวจมาดิวิ่งได้หมดเลยอะ อะไรทำให้เขาวิ่งได้อะ
<chuckles>
ไอ้ที่ขามาต้องใช้ไม้เท้าขาวิ่งหนีตำรวจมันต้องใช้ไม้เท้าเลย
วิ่งเร็วกว่าคนขาปกตินะครับ <chuckles>
วิ่งเร็วอีกอะลงโอ่งนะโอ่งใบนิดเดียวลงเป็น10 คนได้ยังไง
<chuckles> ครับ
เพราะผีมันมาไงไอ้ความกลัวอะดรีนาลีนอะไรมันหลั่งไง
ครับ
ก็เหมือนกับว่านักยกน้ำหนักไทยอ่ะ จำได้ไหม
ครับ
ชื่ออะไรที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกอ่ะ
อืมครับ
สู้โว้ยอะไรเนี่ยจำได้ไหม
อ๋อครับครับจำได้
นั่นแหละก็เรียกศรัทธาอันหนึ่งเลยนะ
ครับ
สู้โว้ยปุ๊บเนี่ยหรืออะไรเอาขอครั้งเดียวไว้กล้วมเดียวเหมือนแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์สมัยก่อนเนี่ย
อื มครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของพลังศรัทธาโอ้ยเรื่องพวกนี้มีเยอะนะศรีชัย
ครับ ครับ
มีเยอะถ้าเราใช้ให้ถูกก็สมัยก่อนเนี่ยตอนสมัยแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่กำเนิดเกิดมาเท่าไหร่จำได้คนโบราณเขาเล่าว่า เขาก็ไม่ต้องรักษาด้วยอะไรได้เป่าหูเอาเด็กๆเนี่ยร้องแทบตายเลยเป่าพวกหายแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมจำได้ไหม
<chuckles> ครับ
ยิ่งถ้าพ่อแม่เป่านี่จะหายเร็วเลยฮะ
อืมใช่ครับอาจารย์
เด็กวิ่งชนหัวโนเลยพ่อแม่พวกหายแล้วลูกเงียบเลยเห็นไหม
อืม <chuckles> ใช่ครับ
หายเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นกำลังใจของลูกอยู่แล้วโดยปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าพ่อแม่ไปซ้ำเติมมึงตายแล้วกูบอกแล้วมึงไม่เชื่อไอ้เดี๋ยวก็ด่าอันนี้ลูกตายเลย
อื ม อืมครับ
เพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกัน
อืม
อ้าวอีกสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
ดีใจรู้จักแจ็คเดมเซไหมอาจจะไม่รู้จัก
อืมครับ
นักมวยอันดับหนึ่งของโลก
อ๋อครับ
ถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันที่เราพอรู้ว่าพวกเหมือนโจฟาเซียคาสเซนเคลอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ปัจจุบันหน่อยก็ไมค์ไทสันอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แจ็คเดมเซนี่เขาเป็นแชมป์โลก แล้วก็ไม่แพ้ใครอันดับหนึ่งของโลกไง
ครับ
มวยยักษ์ทีนี้ปรากฏว่ามาครั้งหนึ่งมันไปเจอรุ่นน้องที่มาท้าทายไงชื่อตันนี่
ครับ
ปรากฏแจ็คเดมเซ่โดนต่อยลงไปร่วงกองให้กรรมการนับเลย
อืมครับ
อุ้ยก็งงแล้วกูโดนรุ่นน้องต่อยได้ยังไง
อืม
พอมาอีกครั้งหนึ่งก็โดนน็อกเข้าไปปุ๊บ
อืม
หงายท้องเข้าไปอีก
ครับ
ไอ้แจ็คเดมเซ่เนี่ยเริ่มสำนึกแล้วเฮ้ยเวทีนี้ไม่ใช่ของฉันแล้ว
อืม
อ้าวคนเรามาถึงจุดจุดหนึ่งมันไม่ใช่เวลาของเราแล้วไงเวลามันหมดไงใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
ไม่เชื่อไปปลุกนักร้องดังๆมาร้องตอนนี้ก็เสร็จเลยใช่ไหม
อืมครับ
มันหมดเวลาของมันนักร้องนักกีฬานักแสดงมันมีเวลา ให้นึกถึงอะไรรู้ไหมเสียใจเวลาอาจารย์ไปบรรยายให้นึกถึงพระอาทิตย์ ไม่ตรงหัวเราอยู่แป๊บเดียวจริงอ่ะ
อืม ใช่ครับ
นั่นคือพระอาทิตย์ร้อนแรงสุดอยู่สูงสุดก็มีอยู่พักเดียวก็เหมือนคนที่จะเป็นโอ้โหดาราเป็นท็อปอะไรเนี่ยมันก็จะมีอยู่พักหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนเสือชายตีกอล์ฟตีเทนนิสตีแบดอะไรเนี่ยจะเป็นแชมป์โลกเนี่ยก็เป็นอยู่แป๊บเดียวละส่วนใหญ่ไม่มีใครนานหรอก
อืม ครับ
มันจะมีเวลาพักหนึ่งแล้วก็จะมีอ้าวไอตอนไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
หวังจะชิงแต่พอได้แล้วเนี่ยโอ้โห การป้องกันนี่ยากนะ
การรักษาไว้นะครับให้ยาก
รักษา
กว่า <chuckles> ใช่ครับ
นะ ยากก็เหมือนคนสมัยก่อนเป็นฮ่องเต้เนี่ยโอ้โหตะเกียกตะกายกว่าจะเป็นเนี่ยฉินซีใช่ไหม
ครับ
กว่าจะรวมแคว้นได้อะพอเป็นได้แป๊บเดียว15 ปีฉินซีไปแหละเห็นยัง
อืมครับ
การรักษานี่มันยากเพราะฉะนั้นไอ้แจ็คเดมเซนี่ก็บอกเฮ้ยเวทีนี้ไม่ใช่ของฉันแล้ว ไม่เอาแล้วเนี่ยถ้ายังทู่ซีอาจจะตายนะตาเหลือกบนเวทีเลยนะ
อืม อืมครับ
เหมือนหลายคนที่ว่ายังฝืนสังขารเนี่ย
ครับ
สังขารมันไม่ให้เวลามันมีเฉพาะมันไอ้แจ็คเดมเซนี่ก็ เอาเงินที่ได้มาตลอดชีวิตนักมวยมันเยอะนี่ของอเมริกาที่ระดับแชมป์อ่ะจริงป่ะ
ใช่ครับ
เขาก็ไปเปิดโรงแรม
อืม
มีเวทีมวยในโรงแรมแต่คราวนี้ทำไงก็จัดมวยมันซะเองเลยนะเมื่อก่อนกูเจ็บมาเยอะแล้วกูจัด
ครับ อื ม <chuckles>
คราวนี้ได้ทั้งเงินได้ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยจริงว่า
เออใช่ครับ
ปรากฏว่ารวยดิคราวนี้มีทั้งโรงแรมมีคนมาพักไงคนมาดูมวยก็ต้องมาพักด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จัดการชกมวยซะเลยเนี่ย นี่แจ็คเดมเซเขาคิดได้ไงถ้าคิดไม่ได้ต่อยอีกครั้งอาจจะตายโดยไม่ใช้เงินเลยก็ได้ก็ดูดินักมวยที่คร่ำหวอดมาสุดท้ายเห็นไหมแคสซิเคก็เป็นอัลไซเมอร์เดินกระยกกระเยกกระยกกระเยกไอ้โจฟาเซทุกคนนั่นแหละเพราะว่ามันใช้
อืม <chuckles> ครับ ครับ อืม
หัวมาเยอะแต่หัวนี่ไม่ใช่นั่นนะ
ครับ
ทุบมาเยอะไง
<chuckles> ครับ
จริงป่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช้สมองไงใช้หัว หลบมันจะหลบได้สักกี่ครั้งไงมันก็ต้องโดนบ่อยๆนะมันก็สะสมใช่ไหม
อืม ครับ
ยิ่งมวยไทยเราเป็นไงโดนเตะโดนต่อยน่วมเลย
<chuckles> ครับ
แล้วก็ได้เงินมาบางทีมันก็ไม่คุ้มไงแต่ว่าก็ต้องทำไงหน้าที่
อืม
อาชีพเขาไง
ครับ
เนี่ยอันนี้เรื่องนี้สอนอะไรสอนให้ว่ารู้จักเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนวิธีการใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่สู้หัวชนฝาแล้วกูชนะแน่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
เมื่อถึงเวลามันไม่ใช่แล้วไงไม่ใช่
ครับ
เมื่อไม่ใช่มันก็ต้องถึงเวลามันใช่ไหม
อืมใช่ครับ
อีกสักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแผลบุเยื่อกระเพาะอักเสบ เรื่องนี้มันก็แปลกประหลาดนะ
ครับ
มันเกิดที่แถวรัฐแมสซาชูเซตส์ของอเมริกา
อืม
มีชายคนหนึ่งเขาก็เป็นโรคไอ้แผลบุเยื่อกระเพาะอักเสบเนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วก็ให้น้ำเกลือแล้ววันหนึ่งก็กินอัลคาไลน์ผงเช้า ช้อนหนึ่งกลางวันช้อนเย็นช้อนหนึ่งเกินน้ำ
<chuckles>
เซ็งไหมแล้วเสียใจนอนอยู่สักเดือนสองเดือนก็จะบ้าตายแล้วใช่ไหม
อืม <chuckles> ครับ
คนนอนโรงพยาบาลถึงจะรู้ไม่นอนโรงพยาบาลก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมนอนบ้านดีกว่า
อืม <chuckles> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้บอดี้ก็ทำไงรู้ไหมเสียใจ
ครับ
มันตัดสินใจเลยบอกว่าสั่งไอ้ญาติที่มาเยี่ยมบอกว่าให้ซื้อทัวร์ให้หน่อยขอสัก 6-7 วัน
อืม ครับ
ไปเที่ยวแถวจีนแถวอินโดนีเซียแถวเอเชียนี่แหละ
ครับ
เพราะจะมีเรือท่องเที่ยวไปทั่วโลกใช่ไหมสมัยก่อน
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวนี้ก็มี อันนี้ญาติบอกเอ้ยจะออกไปทำไมเดี๋ยวนั่นตายนะออกไปเอ้ยตายก็ตาย หมอก็เตือนว่าถ้าคุณออกไปไม่เกิน3
<chuckles>
วัน 7 วันคุณก็จะต้องเสียชีวิตนะบอกเอ้าเสียชีวิตก็เสียชีวิตสุดท้ายขอให้ไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง <laughs> เอาก็ถอดสายน้ำเกลืออะไรต่ออะไรอะไรเสร็จแล้วก็ไงนะก็ขึ้นทัวร์ขึ้นเรือเสร็จแล้วตอนไปเรือเนี่ย
อืม <chuckles> ครับ อืม
เขาสั่งเอาโลงไม้เนี่ยติดเรือไปด้วยใส่ห้องแอร์อย่างดี
ครับ อืม
ยอมเสียเงินสมมุติว่าโลงไม้ก็เท่ากับคนคนหนึ่งก็ยอมเสียเงิน
อืมครับ
อันนี้พอขึ้นเรือแล้วปุ๊บได้ห้องนอนอะไรต่ออะไรก็ขึ้นชั้นบนเลยสุดเลยเนี่ย
<chuckles>
อาจารย์ครั้งหนึ่งก็เคยได้ขึ้นเรือพวกนี้เหมือนกันเรือสำราญไง
อืมครับ
เห็นไหมระดับโลกมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ก็ออกจากรัฐแมสซาชูเซตส์ก็เริ่มเลยดื่มไวน์กินเบียร์มีความสุขร้องเพลงดูบินไปบินมาอยู่ข้างบนฝนตกฟ้าร้องแกก็ไม่สนใจไง
อืมครับ
เรือพายุมาเขาคนก็วิ่งหนีกันแกไม่หนีไงแกบอกไหนๆกูจะตายแล้ว <laughs> ขอมีความสุขอยู่บนหลังคาเรือเนี่ย
<chuckles> ครับ
เขาอย่างเงี้ยเขามีความสุขเลยนะเขาบอกคนเวลามันใกล้จะอวสานเนี่ยขอมีความสุขสักครั้ง
อืม ครับ
ปรากฏก็ไปทัวร์ที่ไปเจอคนทางจีนมั่งทางอินโดทางอะไรต่ออะไรเนี่ยกินอาหาร พื้นเมืองเขาอะไรต่ออะไรปรากฏ 6-7 วันกลับมาถึงรัฐแมสซาชูเซตส์อ้าวไอ้หมอนี่ไม่ตายอ่ะ
อืม อืมครับ
ไม่ตายเสร็จแล้ว <laughs> ปรากฏว่าอยู่มาอีกตั้ง15 ปีอ่ะ
โอ้โฮ
เขาบอกว่าลืมตายไปเลย
<chuckles> ครับ
เสียใจลงเดาที่ทำไมไอ้หมอนี่มันลืมตายอ่ะ
อืม
เพราะจิตมันไม่พะวงอยู่กับเรื่องป่วยเรื่องเจ็บกินอาหารได้ทุกอย่างไง
อ๋อครับครับ
อยู่ในโรงพยาบาลก็บังคับให้กินอย่างเดียวไงกินอังคลายผงไงกับน้ำเปล่า
อ๋อ
อันนี้ไม่แล้วไม่สนใจไงใช่ไหม
ครับครับ
จะจำได้ไหมตอนที่แล้วอ่ะ ที่หัวข้อเย้ยฟ้าท้าดินน่ะ
ครับ
ที่ชาวกรีกคนหนึ่งที่เขามาอยู่อเมริกาแล้วเป็นมะเร็งอ่ะ
ครับ
อายุ 50-60 แล้ว ก็เลยกลับไปขอไปตายที่บ้านไง
อืม
แล้วพอไปถึงบ้านก็ไปอยู่กับแม่กับพ่อแล้วขอกระต๊อบเล็กๆไปปลูกผักปลูกหญ้าอะไรต่ออะไรกินเบียร์กินไวน์กับเพื่อนทุกวันเจาะแจ๊ะคุยกันไปคุยกันมาปลูกผักปลูกหญ้า60ไม่ตายก็ตายเท่าไหร่100
ครับ
กว่าปี102 ปีเลยไง
อืมครับ
อยู่อีก40 กว่าปีอย่างนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหม
ครับครับ
ที่ไลน์เขาส่งมาให้อ่าน อาจารย์ก็เก็บไว้เวลาส่งอ่านนี่ดีๆนะที่เป็นตัวหนังสือแล้วก็เก็บไว้แล้วก็มาปรับให้มันดูดีเนี่ยรวมเป็นจะ100
อืม
เรื่องแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวว่าจะพิมพ์เป็นหนังสือแจก <laughs> 100 กำลังใจอะไรเงี้ย100แรงบันดาลใจ
อ๋อ ครับ
เรื่องพวกนี้มันเรื่องดีๆไงเขาลอยมาเราก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็เลือกไง
อืม
ว่ามันเป็นเรื่องดีที่มันยังช่วยอะไร ทำให้จิตใจคนฟูขึ้นมาไงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เรื่องราวเหล่านี้ยังมีอะไรต่ออะไรให้เราได้ดูได้ฟังกันอ่ะอีกสักเรื่องเนี่ย
ครับ ครับ
มองทุกข์เห็นธรรม อันนี้มันก็พวกนักธุรกิจอ่ะ โอ้โหตอนนี้เยอะนะ
ครับ
ฆ่าตัวตายมั่งกระโดดตึกตายมั่งใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
เพราะอะไรเวลาธุรกิจมันหล่นลงมาเจ๊งเนี่ยโอ้โหศรีชัยเป็นไง
มัน
ควบเลยนะ
ใช่ครับ
เราจะเอาเงินที่ไหนแล้ววิ่งหากันทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้นักธุรกิจคนนี้มันก็กะว่าหมดกำลังใจแล้วจะไปกู้เงินธนาคารก็กลัวเขาไม่ให้อะไรเนี่ย วันหนึ่งก็เดินไปที่ริมถนนไม่ไปเจอขอทาน อันนี้ไอ้ขอทานเนี่ยมันไม่มีขา มันทำไงมันมีรถประจำตำแหน่งมาไอ้รถล้อเลื่อนเล็กๆอ่ะเคยเห็นไหม
ครับ ครับ
ไอ้นี่มันก็ข้ามถนนมาแล้วก็มาทักไอ้นักธุรกิจคนนี้ เฮ้ยสวัสดียามเช้าแหมวันนี้อากาศดีเหลือเกินโอ้โห
อืม
ไอ้ขาด้วนสองข้างบอกว่าอากาศดีสวัสดียามเช้าไอ้นี่ขาดีสองข้าง
<chuckles>
แต่ว่ากำลังจะเจ๊งไม่มีตังค์
ครับ
จะไปกู้ธนาคารก็ไม่กล้าไป มันก็เกิดอะไรมองทุกข์เห็นธรรมไง
ครับ
บอกไอ้นี่ไม่มีขามันยังมีความสุขมี อารมณ์ดีแล้วก็เลื่อนล้อขึ้นมาบนฟุตบาทแล้วก็ทักทายคุยยิ้มแย้มแจ่มใสไอ้หมอนี้ก็เลยเข้าใจเลยโอ้โหไอ้นี่มันทุกข์กว่าเราอะขาไม่มีมันยังน่าเลยเรามีขามีมือมีหมอง ก็เลย
อืม
วิ่งเข้าธนาคาร กู้อีกจากเท่าหนึ่งเป็นสองเท่ามาทำธุรกิจปรากฏว่าธุรกิจฟื้น
อืมครับ
เด้คราวนี้พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บ มีบ้านมีรถมีอะไรต่ออะไรนี้กลับคืนดิ สติมาแล้วปัญญาเกิดแล้วเขาก็เขียนไว้ที่ไอ้กระจกตอนเช้าๆเวลาโกนหนวดเวลาแปรงฟันใช่ไหมเสียใจ
อือฮึ ครับครับ
เราทุกข์ใจที่ไม่มีรองเท้าใส่ พันมาลายหายไปเมื่อเจอคนไม่มีเท้า
อืม ครับ
<laughs> เป็นไงเสียใจ
ครับอืม
มันคือเราทุกข์ไงเวลาไปมองคน อะไรที่มันทุกข์กว่าเราเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นบรรทัดฐานว่าเฮ้ยเขาไม่มีเท้าเขาหูหนวกตาบอดเขาเป็นใบ้เขาไม่ได้มีอะไรเลยเขายังสู้ชีวิต เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่อเมริกาเฮเลนเคลเลอร์เคยได้ยินไหมล่ะ
อืม ครับ
เกิดมาได้2 ขวบหูก็หนวกตาก็บอดเป็นใบ้อีก
ครับ
โอ้เป็นเราโดดตึกตายแล้วใช่ไหม
<chuckles> ครับ
แต่นี่เขาสู้ไงสู้ชีวิตไงจนประสบความสำเร็จนะ
ครับ
เขียนหนังสือเป็นนักบรรยายโอ้โหเขาทำอะไรได้หลายอย่าง เนี่ยแล้วกว่าจะตาย
อืม
70-80 นู่นเนี่ย
ครับ
เลยจะทำประโยชน์ให้กับสังคมเพราะเราไม่ยอม ท้อแท้ไม่ยอม แพ้ให้กับชีวิตนะสิริชัย
ครับ
เรายังมีโอกาสมีอะไรต่ออะไร อะไรเขาเรียกว่า พ่อแม่ให้มาครบ32ประการเนี่ยทำได้หมดแหละ
ครับ
อย่ายอมแพ้อย่างเดียวเหมือนที่วินสตันเชอร์ชิล
อืม
นายกรัฐมนตรีในสมัยสงครามโลก
อืม ครับ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะ
ครับ
เขามี motto ของเขาเลยจำเอาไว้เลยก็ได้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้แล้วก็อย่ายอมแพ้
อืม อืมครับ
พี่ชัยจะสอบเข้าอะไรก็ได้มันไม่ได้ก็ลองสอบใหม่สอบใหม่ดูแม็กอาเธอร์
ครับ
สุดยอดของอเมริกาใช่ไหม
ครับ
ยังสอบเข้าเวสต์พอยต์ทั้ง3รอบอ่ะ
อืม <chuckles> ครับ
ใช่ไหม เพราะนั้นเราก็อย่าไปอะไรมากในชีวิตนี้ขอให้เราสู้มีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ต่อไปเราก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นไงเรื่องราววันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังพอจะสะกิดต่อมเล็กๆน้อยๆให้กับ
อืม อืม
ความรู้สึกในการดำเนินชีวิตนะสิริชัย
ครับครับ
นี่ก็ มองทุกข์เห็นธรรม
ครับ
อีกสักเรื่องหนึ่ง มี นักรบ อเมริกาเนี่ยไปเวียดนาม
ครับ
ไปรบเวียดนาม2คนอีกคนหนึ่งเป็นพลทหารอีกคนหนึ่งเป็นจ่า
ครับ
ทีนี้กลับมาเนี่ย ไอ้พลทหารเนี่ย มันก็หน้าก็เสียไปครึ่งหนึ่งแขนก็เสียไปข้างหนึ่งโดนระเบิดหรือเปล่าไม่รู้
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอกลับมาเขามาเปิดร้านชำไง
ครับ
มาเปิดร้านชำเปิดไปเปิดมานี่ไอ้จ่าคนที่เก็บเงินมานี่เจ๊งเลยเจ๊งเหมือนไอ้เรื่องเมื่อกี้เลย เจ๊งทำยังไงอ่ะก็บ่นดิ
อืม
บ่นว่าโอ้ยชีวิตนี่ทำไมเป็นอย่างนี้อุตส่าห์ไปรบเวียดนามเก็บเงินเก็บทองมาเจ๊งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ทำไงดีอันนี้ไอ้ลูกน้องนี่ มันกำลังทำงานก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเป็นผู้ช่วยเจ้านายอ่ะลูกพี่อยู่ ก็หันหน้ามาบอกเจ้านายบอก นายจะบ่นทำไมไม่เห็นมีประโยชน์เลย นายเนี่ยมีทุกอย่างมีอาการครบ32เจ้านายดูหน้าผมสิมีครึ่งเดียวเพราะไอ้นี่มันโดนระเบิดกินไปครึ่งหนึ่งไง
ครับ
หน้ามีครึ่งเดียว
อืม
แล้วก็ดูแขนผมสิหายไปข้างเหลือข้างเดียวเนี่ย ผมยังไม่บ่นเลยนายละบ่นทำไมวะนายดูผมแล้วก็เอาไปนั่งคิด ไอ้ธุรกิจมันเจ๊งมันก็สู้ใหม่ได้นี่ร่างกายเรายังอยู่อาการยังครบ32 ผมเนี่ยมีหน้าครึ่งเดียวมีแขนข้างเดียวมาแลกกันแล้วไหมล่ะ
อืม ครับ อืม
ไอ้ลูกน้องบอกผมไม่อิจฉาเจ้านายจริงๆเลยมีครบ32แล้วจะบ่นทำไมวะ
ครับ
ไอ้ลูกน้องมันสอนนายไอ้นายพอมองทุกเห็นธรรมไหมเห็นเลยเหมือนไอ้ขาด้วนเมื่อกี้ที่เราเล่าอ่ะใช่ไหม
ครับ ครับ
มีหน้าครึ่งเดียวเพราะนั้นเวลาเราจะทุกข์ระทมหรืออะไรเนี่ยศรีชัยหรือท่านผู้ฟังที่เคารพให้ไปดูฮะในโลกเราเนี่ยไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก
ครับ อืม ครับ
ไอ้สมบูรณ์แบบมันไม่มีในโลก
อืม
ที่เกิดมามีโอ้โหอู้ปู้มีรถลาม้าช้างอะไรทุกอย่างอย่าลืมนะคนที่มีทุกอย่างเนี่ยเขามีทุกข์นะ
ครับ
คือมันไม่รู้จะทำไงมันสบายไปหมดไงศรีชัยไม่รู้จะทำยังไง
อืม <chuckles> ครับ
มีคอนโดมีบ้านหรูๆมีบ้านอย่างคฤหาสน์มีอะไรต่ออะไรเนี่ย บางคนมันก็มีทุกข์ไงสบายเกินน่ะ
อืม
ศรีชัยว่าจริงไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ไม่รู้จะทำยังไง อ้าวไม่งั้นสมัยฮ่องเต้สมัยพระราชาสมัยก่อนยังปลอมพระองค์เนี่ยอย่างสมัยพระเจ้าเสือเนี่ย
ครับ
จำได้ปลอมพระองค์ไปต่อยมวยกับชาวบ้านเงี้ยใช่ไหม
อืมครับ
จนไปเจอพันท้ายนรสิงห์แถวบ้านอาจารย์เนี่ยแถววิเศษชัยชาญใช่ไหม
อืมครับ
อ้าวแล้วได้สิงห์มาเป็นเพื่อนแต่คู่ใจจนพันท้ายนรสิงห์เนี่ย เอาอะไรนะเอาหัวเรือไปชน กิ่งไม้หักเนี่ย
ครับ
ยังให้อภัยเลยพันท้ายนรสิงห์ไม่ยอม
อืม ครับ
นะบอกเดี๋ยวจะเสียกฎมนเทียนบานไม่ศักดิ์สิทธิ์จะปกครองบ้านเมืองได้ยังไง
ใช่ครับ อืม
มันกลับมาสมัยนี้นะ
<chuckles> ครับ
เห็นไหมพระท้ายนรสิงห์เนี่ยขนาดนั้นพระเจ้าอยู่หัวนะให้อภัยแล้วปกติพระเจ้าเสือก็ไม่ค่อยให้อภัยใครง่ายๆนะ
ครับ ครับ อืม <chuckles> ครับ
แต่เพราะว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเป็นเพื่อนเลิฟเพื่อนรักกันไง
อืมครับ
ก็เสียดายแต่ก็โอเค
ครับ
ก็พันท้ายนรสิงห์จึงมีศาลพันท้ายนรสิงห์ มี
อืม
วัดมีอะไรต่อให้คนไปศรัทธากันเยอะแยะเนี่ยแหละ
ครับ
ตัวตายแต่ชื่อยังอยู่คู่แผ่นดินนะใช่ไหมศิริชัย
อืมใช่ใช่ครับอาจารย์ครับ
นี่ก็เรื่องราวเอามาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยนะได้ข้อคิดดีๆเยอะพวกนี้นะ
อืม ครับได้ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังแล้วก็ถ่ายทอดให้เราได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนและคุณผู้ฟังก็สามารถที่ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย